สวัสดีครับคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคุณอมรรัตน์สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณดนัยคะสวัสดีคุณผู้ชมทาง Spring News ช่อง สิบเก้า นะคะคุณผู้ฟังทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า ค่ะเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand วันนี้มาถึงวันพุธที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วค่ะ
ครับประเด็นนำรายการของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เช้าวันนี้
ค่ะ
จะว่ากันด้วยเรื่อง ดี เอส ไอ สายตรงบิ๊กต๊อก
ค่ะ
กับธรรมกาย
ใช่อืม
กำลังวัดเขี้ยวกันอยู่ใครยาวกว่าใคร
อ่า รู้ผลหรือยังคะว่าใครยาวใคร
นี่ก็คือประเด็นไม่ทราบสิครับ ขณะที่ ดี เอส ไอ ก็เปิดเกมกฎหมายปิดล้อม
แน่นอน
เข้าไปอีกหนึ่งชั้น
ค่ะ
กะแทงทะลุถึงหัวใจ
อืม
เป็นเกมใหม่ที่เราพยายามซักไซ้ไล่เรียง จนกระทั่งหลุดจากพลเอกไพบูลย์เช้าเมื่อวานจำได้หรือไม่
ใช่ค่ะที่เราได้สัมภาษณ์นะคะพอจะรู้แล้วล่ะว่าขั้นตอนกระบวนการทางกฎหมายจะทำอะไรบ้าง
ครับ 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 เปิดเกมกฎหมายเกมใหม่ปิดล้อมคิดว่าจะแทงทะลุถึงหัวใจ
จะสำเร็จหรือไม่เออ
พระธรรมชโย ทางด้านวัดพระธรรมกายก็สับขาหลอก
ค่ะ
เปลี่ยนตัวเล่น
อืม
ไม่ได้หมายถึงเปลี่ยนทนายนะแต่เปลี่ยนมากกว่าทนาย
ค่ะ คืออะไรคะ
ไปเดี๋ยวต้องติดตาม
อ่ารอดู
เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าผมว่า ผมอยากเปิดรายการเนี่ยด้วยอะไรที่มันใสๆ
อืม
มันเป็นเรื่องที่เป็นมงคลสักนิดหนึ่งดีกว่า
ค่ะ
เรียงเหตุการณ์เมื่อวานสักนิดหนึ่งดีไหมครับ
ค่ะเมื่อวานวันอังคารค่ะที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนค่ะ
เริ่มจาก เก้าโมงเช้า
ประชุมครม.นัดพิเศษค่ะ
ร่วมกับคสช.และประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์
อาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ร่วมด้วยนะคะในการประชุมครม.นัดพิเศษเมื่อวาน
สิบโมงเช้าประชุม
วิป
วิป
สนช
วิปสนชสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ใช่ค่ะ
และหลังจากนั้น สิบเอ็ดโมง
ประชุมสนชแน่นอนค่ะ
เป็นการประชุมนัดพิเศษอยากจะใช้คำว่านัดพิเศษ ว่ากันด้วยเรื่องวาระอันเป็นมงคล
ค่ะ
เช่นเดียวกันตอน เก้าโมงเช้าครม.นัดพิเศษนั้นมีคสช.มีอาจารย์มีชัยเข้าร่วมด้วยนั้นนะครับก็ต้องถือเป็นนัดพิเศษว่ากันด้วยเรื่องวาระอันเป็นมงคลเช่นกันนะครับ
อืม ค่ะ
ประมาณสัก บ่ายโมงเศษๆ
ค่ะบ่ายวันเดียวกัน
น่าจะไม่เกินบ่ายสอง
อืม
พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาก็ ยืนอยู่ที่โพเดียมตัวเดิมตัวเดิม
พร้อมให้สัมภาษณ์สื่อค่ะ
เล่าเรื่องนัดพิเศษวาระมงคล
ค่ะ
อย่างไร
ต้องไปฟังเสียงนายกลุงตู่พูดอย่างไรนะคะเชิญฟังพร้อมๆกันค่ะ
อย่างที่ทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะครับมีการประชุมร่วมครม.แล้วก็คสช.นะ เอาในส่วนของการประชุมที่เป็นกรณีวาระพิเศษก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เนื่องจากว่าเราร่วมกันทำภารกิจสำคัญ เป็นประวัติศาสตร์นะของประเทศไทยก็คือกระบวนการ ของการอัญเชิญ พระรัชทายาทนะเป็นผู้สืบราชสันตติวงศ์ขึ้นทรงราชนะครับ นั้นขั้นตอนได้กำหนดไว้ตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญไว้แล้ว แล้วก็ได้กำหนดไว้แล้วมา ยี่สิบห้า ปี ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มีการดำเนินการดังกล่าว เนื่องจากว่ากรณีที่ พระราชวังพระราชบัลลังก์ว่างลงนะก็ต้องมี การสถาปนาพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่นะครับ และในกรณีนี้ ได้มีการแต่งตั้งพระราชทายาทไว้แล้วไว้ก่อนแล้วนะเพราะฉะนั้นก็เป็นไปตาม รัฐธรรมนูญนะครับก็วันนี้คณะรัฐมนตรีก็ได้มีการประชุมเพื่อรับทราบเป็นการเริ่มต้นของกระบวนการดังกล่าวนั้น นะและเพื่อได้ทำหนังสือแจ้งมายังประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับ ก็แจ้งไปนะครับตามหลักการ เพราะนั้นก็ เป็นไปตามพระราชประเพณีกฎหมายเทียนบานและรัฐธรรมนูญถูกต้องครบทุกประการ อันนี้เมื่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติทราบแล้วที่มีการประชุมต่อเนื่องกันวันนี้ ก็จะได้อัญเชิญพระราชทายาทนะครับ ทรงขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์นะครับรัชกาลที่สิบต่อไปอันนี้เป็นไปตามความในมาตรา ยี่สิบสาม วรรคหนึ่งของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเรียนให้ทราบนะก็เป็นไปตามขั้นตอนนั่นแหละ นะเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ วันนี้
เอาละครับเอาละครับ ท่านนายกประยุทธ์ยังปักหลักอยู่ที่โพเดียมตัวนั้น ทั้งแถลงและตอบคำถามอีกอย่างยาวนะครับ
ใช่ค่ะ สื่อก็ถามเยอะพอสมควร
ความอีกตอนหนึ่งความอีกตอนหนึ่งนะครับผู้สื่อข่าวก็ถามว่า ประชาชนควรจะต้องเอ่อเตรียมตัวอย่างไรกรณีที่เราได้ ราชการใหม่ละ
กษัตริย์พระองค์ใหม่ใช่ค่ะ
ประมาณนั้น ประมาณนั้นนะครับ
เราจะมีกษัตริย์พระองค์ใหม่
และนักข่าวก็ถามเลยไปถึงเอ่อเรื่องของโรดแมปประเทศไทยอะไรประมาณนั้นนั่นนะครับ
รถแมพ ค่ะ อยากจะฟังความชัดเจนเรื่องรถแมพด้วย เพราะฉะนั้นไปฟังท่านนายกลุงตู่นะคะ ตอบเรื่องนี้อย่างไรกับสื่อมวลชนที่ถามเมื่อวานนี้ค่ะ
ไม่ก็เตรียมตัวอะไรอ่ะก็อยู่ภายใต้ก็เราอยู่กับสถาบันพระมหากษัตริย์มาโดยตลอดชีวิตไงต้องเตรียมตัวอะไรเหรอเธอต้องเตรียมตัวอะไรก่อนหน้าเธอเตรียมตัวอะไรไหม เตรียมอะไรอ่ะ อะไรนะ ก็เดี๋ยวเป็นเรื่องของของกระบวนการภายในเขานะ อะไรนะ อะไรนะ ก็ยังยังก็เป็นเรื่องของขั้นตอนไงผมพูดเมื่อกี้เป็นขั้นตอนเริ่มต้นจากนี้ไปโน่นแล้วถึงเวลาก็ต้องไปเฝ้า นะ เอ่อกราบบังคมทูลเชิญ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์มันอีกวันหนึ่ง นะต่อไป ก็ภายในเร็วนี้นะ เร็วๆเนี่ยนะเออเร็วๆ โรดแมพอะไร ทำไม ยังไม่ได้คุยอ่ะก็โรดแมพคือโรดแมพ แล้วจะไปให้เป็นอะไรอ่ะทำไมอยากจะเลื่อนหรือไง หรืออยากจะไม่เลื่อนเอาบอกมาให้ชัด หรือเอาให้มันมีเรื่องแค่นั้นเองหรือไงถามมาเนี่ย ผมพูดตั้งกี่ครั้งว่าโรดแมพคือโรดแมพ ถ้าโรดแมพมันจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนมันก็ขึ้นอยู่กับทุกคนนั่นแหละไม่ใช่ขึ้นอยู่ที่ผม อยู่ที่สถานการณ์ในประเทศสถานการณ์ต่างประเทศปัจจัยภายในภายนอกความสงบสุขความมีเสถียรภาพเมื่อไหร่จะเข้าใจกันแล้วหมดแล้วมั้งขอบคุณ
ด้วยความเคารพครับคำถามท้ายๆที่ทำให้ท่านนายกต้อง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 ตัดบทเห็นจะเป็นเรื่องรถแมพ
อืม ใช่ค่ะ
ผมเข้าใจผมเดาใจนักข่าวสายทำเนียบเมื่อวานว่าเนื่องจากเช้าเมื่อวาน
อืม
ในการประชุมนัดพิเศษครม.กับคสช.นั้นมีอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ประธานกรท
กลตร่วมอยู่ด้วย
เข้าร่วมอยู่ด้วย
ค่ะ
เมื่อเห็นหน้าอาจารย์มีชัยทุกคนก็นึกถึงร่างรัฐธรรมนูญนึกถึงร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ
อืม รัฐธรรมนูญค่ะ
แล้วก็ลากไปถึงเรื่องรถแมพของคสช.ที่เคยประกาศนะครับจึงถือโอกาสถามเสียเลยเพราะเห็นอาจารย์มีชัยเขาร่วมประชุมด้วย
รถแมพ เออว่าเจอหน้าอาจารย์มีชัยมาเออ มีการถามหรือพูดคุยกันไหม
อืม
อยากจะรู้คำตอบ
ประมาณนั้นนะฮะอ่ะ
แต่ท่านนายกไม่ตอบ
ก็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 ไม่ควรจะตอบอ่ะ
ค่ะ ใช่
จริงๆผมเห็นด้วยที่ท่านนายกตัดบทไม่ตอบ
อืม ค่ะ
ตอบมันกระเพื่อม
ถูกต้อง
ถูกไหมครับ
เป็นผู้นำพูดอะไรมันมีผลกระทบค่ะ
เอาล่ะครับจบไปหนึ่งเรื่องครม.และสนช.นัดพิเศษวาระมงคลว่ากันไปแล้วจบละ
ค่ะ อืม
ก็ต้อง ผมเชื่อว่านาทีนี้ เสียงทรงพระเจริญก็กึกก้องทั้งแผ่นดินนะ
ค่ะ เริ่มเริ่มแล้วค่ะ
ไปกันอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ที่จริงมันเป็นประเด็นนำของรายการแต่ต้องนำเสนอเป็นข่าวชิ้นที่สอง
ค่ะ
เพราะมันไม่มงคล
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อย่างที่ พาดหัวไว้
เออ เกริ่นไปตอนแรก
ว่าระหว่าง ดี เอส ไอ สายตรงบิ๊กต๊อก
ค่ะ
กับธรรมกาย ที่กำลังวัดเขี้ยวกันอยู่เนี่ย
อืม
ใครยาวกว่าใคร
อืม
ใครยาวกว่าใคร
ใครยาวใครนะระวัง
ขณะที่ ดี เอส ไอ เปิดเกมกฎหมาย
ค่ะ
พยายามที่จะปิดล้อมเข้าไปให้มัน
อืม
แน่นหนามากขึ้น ก็
อุดทุกช่อง
ก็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 ตั้งใจว่าเกมกฎหมายเกมใหม่เนี่ย งัดมาใช้งัดมาปิดล้อมเมื่อไหร่แทงทะลุถึงหัวใจธรรมกายแน่ๆประมาณนั้นนั่นก็คือทำหนังสือถึง
อืม
ผู้ปกครองคณะสงฆ์
ค่ะ
ทำหนังสือถึงเจ้าคณะใหญ่หนกลาง
ค่ะ
ถึงเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี
คณะจังหวัดด้วยใช่ค่ะ
แจ้งเพื่อทราบว่าบัดนี้
อืม
พระธรรมชโยแห่งวัดพระธรรมกายตกเป็นผู้ต้องหา
อืม
ทางการต้องการนำตัวมาส่งฟ้องศาล
ค่ะ
ดังนั้นโปรดนำตัวพระในสังกัดของท่าน
อืม
มาส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่เสีย
อืม
และถ้าหากมาส่งมอบไม่ได้นำตัวมาส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ทางการบ้านเมืองไม่ได้ ในปฏิบัติการของเจ้าทางการบ้านเมืองที่จะเข้าไปจับกุมตัวขอให้ผู้ปกครองคณะสงฆ์ร่วมในขบวนการในปฏิบัติการ
อืม
เข้าไปจับกุมตัวด้วย
อืม นี่ไง
ปิดล้อมด้วยเกมกฎหมาย
ปิดล้อมเลยเอาคณะปกครองทางฝ่ายสงฆ์เนี่ยเข้ามาร่วมด้วยเลยครั้งนี้
ย้ำนิดหนึ่งย้ำนิดหนึ่ง เจ้าคณะใหญ่หนกลางเจ้าคณะจังหวัดปทุมตามกฎหมายพระ
คณะจังหวัดปทุม ค่ะ
มีสถานะเป็นผู้ปกครอง
ใช่ค่ะ วัดพระธรรมกาย
มีสถานะเป็นผู้ปกครองพระธรรมชโย
ค่ะ
มีเรื่องมีราวอะไรก็แล้วแต่ผู้ปกครองคณะสงฆ์ผู้ปกครองของธรรมชโยต้องร่วมรับผิดชอบ
อืม ค่ะ
นำตัวพระในสังกัดมาส่งมอบเสีย
อืม
ถ้าส่งมอบไม่ได้เจ้าหน้าที่เขาจะบุกเข้าไปจับขอให้ร่วมในปฏิบัติการบุกเข้าวัดพระธรรมกายด้วย
ให้ความร่วมมือ นี่แหละค่ะ เป็นแผนอีกขั้นหนึ่งใช่แล้วนะคะ
บีบเกมเข้าไปใช่ไหมฮะ
เป็นแผนอีกขั้นหนึ่ง
ขณะเดียวกันมีหนังสืออีกฉบับ ทำไปถึงรักษาการ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
โดยไม่ระบุชื่อว่าใครรักษาการ
หนึ่ง
นี่แหละ
หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่ง พระธรรมชโยซึ่งมีสถานะเป็นพระลูกวัดไปแล้วนะ
ค่ะ
เพราะสละตำแหน่งเจ้าอาวาส
ค่ะ
สละเองนะ
ค่ะ
นี่คือเกมเล่นที่ ที่ที่เนียนจริงๆพระลูกวัดที่ชื่อธรรมชโยยังอยู่ในวัดไหม
อืม จะมีหนังสือถามไป
ถ้ายังอยู่ในวัดโปรดส่งมอบให้กับทางการบ้านเมือง
ค่ะ เพื่อดำเนินการในขั้นตอนทางกฎหมายต่อไป
ถ้าโกหก ก็มีโทษทางอาญา
ก็ต้องร่วมรับผิดชอบทางกฎหมายด้วย ถ้าไม่มีการแจ้งหรือบอกกล่าวนะคะ หรือให้การปกปิดข้อมูล
ถ้าปกปิดถ้าอยู่แล้วปกปิด
อืม
ก็มีความผิดทางอาญา
ใช่ค่ะ ถือว่าให้ที่หลบซ่อน
ถ้ายังอยู่ในวัดโปรดนำตัวพระลูกวัดรูปนี้มาส่งมอบ
อืม
ถ้าไม่นำตัวมาส่งมอบ
ค่ะ
เจ้าอาวาสก็ต้องรับผิดชอบทางอาญา
รักษาการเจ้าวาดก็ต้องใช่ รักษาการเจ้าวาดก็ต้องรับผิดชอบ
เพราะเจ้าอาวาสนั้นจะรักษาการจะตัวจริงจะรักษาการก็มีสถานะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายพระ
ค่ะ
ถูกไหม
อืม
ดังนั้นคุณจะเจอข้อหาหนึ่งห้าเจ็ด
ค่ะ ละเว้นปฏิบัติหน้าที่
เพราะมีสถานะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่
อืม
ขณะเดียวกัน ขณะเดียวกันอาจจะต้องเจออีกหนึ่งข้อหาก็คือให้ที่หลบซ่อนแก่ ผู้หลบหนีคดี
พระธรรมชโย
ถูกไหม
ใช่ค่ะ นี่แหละ
อาญาทั้งสิ้น
คือตีโอบล้อมทุกด้านเลย
แล้วก็เจาะทะลุเข้าไปกะว่าจะถึงหัวใจของพระธรรมชโยประธานโทษฮะ
ทางกฎหมาย อืม ไม่ง่ายนะ
ประธานโทษฮะฝั่งวัดพระธรรมกายเขาก็วางแผนสับขาหลอก
อืม
เขาก็เล่นเกมอะไรของเขาเขาวางแผนมาตั้งแต่ต้นแหละ
ค่ะ
สับขาหลอกอย่างไรช่วงหน้ากลับมาว่ากัน
งั้นช่วงหน้ามาหาคำตอบกันนะคะ ช่วงนี้ขออนุญาตไปพักกันก่อนค่ะ